ภาควิชาภาษาไทยของเรานั้นถูกแบ่งออกเป็น2สายด้วยกันคือ สายวิชาการและสายวิชาชีพ
Cut ที่เขาขายแบบขายซ้ำขายซ้อน ซ่อนเงื่อนเอาให้เหมือนหนัง Inception แบบโนแลนอะพร้อมละ action
ตอนเข้าเป็นผู้ล่าเรียนไปเรียนมากลายเป็นเหยื่อแต่ที่นี่นอกจากจะเป็นผู้ล่าแล้วคุณจะได้เป็นผู้เลือกด้วย
Cut ผู้ล่าผู้เรียกอะไรที่ของหนังแบบโนแลนไม่ใช่การ์ตูนทอมแอนด์เจอรี่อีกรอบนึงนะ action
นี่เลยเอาใจเด็กไทยใจนิเทศกับรายวิชาการใช้ภาษาไทยใน
พูดให้ครบดิ
การใช้ภาษาไทยใน
ในอะไร พูดให้มันตามบทเดี๋ยวมันยากตรงไหนฮะ
ก็ไปถามคนเขียนบทนั่นสิ นี่เลยเอาใจเด็กไทยใจนิเทศกับรายวิชาการใช้ภาษาไทยในสื่อวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รายวิชาที่จะประยุกต์ใช้ภาษาไทยในสื่ออิเล็กทรอนิกส์สร้างสรรค์ความคิดบทโครงสร้างรายการทั้งในช่องทางสื่อวิทยุกระจายเสียง
มีอันเดียวอ่ะ
และสื่อวิทยุโทรทัศน์
Cut Save